ไอ้ยิงไม่โดนนี่ปัญหาอยู่ที่ความแม่นของมึงแล้วล่ะ
มันแบบ แบบ
มาจากมุมไหนก็ไม่รู้
โดนโดนโดนโฉบไปปุ๊บหายไปเลยอะตาเบิร์ด
ดีแล้วดีแล้วที่
พร้อมไหมทุกคนเปิดไลน์กันปะ
พร้อมครับ
ไปเลยมา
มีอะไรให้เปิดอะดิ
เอ้ยอืมสรุป quest เลย
ใครเป็นฉลามก็ฝากด้วยนะครับ อย่างที่บอกว่ากูจะเน้นชนอย่างเดียวอ้าวแผนเดิม
อะไรวะ
ใช่แล้ว
เล่นตัวเล่นตัวเล็กน่ารักเชียวแล้วผมก็เอาตัวเล็กน่ารักไปเล่นด้วยแล้วกัน
ยังไม่เข้าสารบัญ
ตรงนี้บูเนี่ยตัวมันเริ่ม
แต่อย่างที่บอกว่าพี่จะขอฝากกับมึงนะ
ผมไม่สนใจแล้วเอาแค่คิว
ไอ้ยูริ
เฮ้ยต้องฆ่า
ตื่นด้วยตื่นตื่น
ไม่ตื่นไอ้เหี้ย
ไม่ไรตรงนี้ผม
คุณภาพวะพี่เมย์
บอกว่า
หลับใต้น้ำ
ครับโอเคนะไม่ตกลง
ค่อนข้างมั่นใจว่า
ตายแน่
ว่าจะชนะ
ให้มึงว่ายไปนั่นแหละใช่หรอ
โอ้แม่งโล่งจังวะ
ตัวเล็กน่า
ตัวเล็กน่ารัก
แต่กี้กูยิงไม่โดนเหรอ
ว่าแล้วสลับบู
ตัวเล็กน่ารักจริงด้วย
อะไรวะไอ้เหี้ยแต่กี้กูยิงไม่โดนอ่ะ
ตลาด
ไอ้เหี้ยกูยิงเฉียวลูกตาหมดตะเบิด
ตัวเล็กน่ารัก
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยเดี๋ยว
โอ้ไม่ตายพี่ว่าพี่พี่ว่าพี่ว่าพี่ก็โขกกับพื้นนะทำไมไม่ตายวะ
มันต้องสะบัดด้วยพี่
พี่ก็สะบัด
ช่วงแรกมันไม่แรงเท่าไหร่พี่ชนไป
สะบัดมือเบิร์ดสะบัดมือ
สะบัดพี่
เดี๋ยว
เดี๋ยวนะ
มันคิว
อะไรเดี๋ยวกูขายปืนกันไปนึง
ขายปืน
แล้วก็มีทางเข้ากี่ทาง
พี่เมย์
มันมีสมบัติให้เก็บนั่นแหละ
มีอยู่สาม
เข้าหลังไอ้พี่
กลัว
คือมันอย่างนี้น้อง
กระสุนหมด จิ๊บจิ๊บจิ๊บ
โอ้โหมันโขกกูสองรอบ น้องๆกูทำอะไรอยู่
ผมยิงอยู่เรื่อง reload อยู่
มันไม่มีทองให้เก็บอ่ะ
ไม่ไม่มีทองให้เก็บ
อร่อย
เออมันไม่มีทองให้เก็บอ่ะ
เออมันไม่มีอะไรให้เก็บ
เลยไม่ได้อัพปืนสักที
เออว่ะทองไม่ขึ้นเลย
ไม่เห็นไม่เฮ้ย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 
วาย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 
เราจะสวนกันอย่างนี้ไม่ได้นะไอ้น้อง
เจ๋ตัวเอง เอาเฮียสตีฟไปไหนแล้ว
แล้วตัวเล็กน่ารัก
ยิงโดนอ่ะห้านัดเลยเว้ยแต่
ตัวเล็กน่ารักบอกแล้ว
อัพไม่ได้
เราต้องเปลี่ยนปืนแล้วพี่เปลี่ยนปืนแล้ว
บอกแล้วว่าตัวเล็กน่ารัก
มันไม่มีคนเก็บทองกันเลย
ไม่มันไม่เจอเลยเว้ย
มันไม่เจอทองอ่ะประเด็นอ่ะ
เรายังอยู่ไปเลย
ใช้ปืนที่ไม่เคยใช้มาก่อน
ว่างมืดแล้วไม่มีทอง
กับสตรีที่เลือดหายไปแล้วครึ่งหนึ่ง
นำนำ
โอ้
ไม่เข้า
ตายเหยเฮีย
เฮ้ยพี่โกรธอะไรผมเนี่ย
เปลี่ยนแม็กมารอบนึงแล้วไม่ตายสักทีวะ
ปืนเบาจัดจัด
เฮ้ยก๋วยเตี๋ยวเหี้ยแม่งกูต้องเลิกดูไอ้เหี้ยแล้วไอ้เหี้ยแล้วแหละจุดนี้ไม่ได้
โอ้โหหมดแม็กจริงปืนหี่มาก
เออสตีฟลูกเร็ว
โอ้ยกูเก็บทองอยู่
ไม่ได้อัพปืนแล้วนะแบบเนี้ย
จะเอาตอนไหนวะ
กันหน้าไง
บอกกันไม่โดน
สตีฟลูกเลยลูก
ไอ้เหี้ยตะบัด
อะไรผิดอะไร
ไอ้ยทองตัวนี้กูยังเก็บไม่เสร็จสักที
โอ้
ถ้าใคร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 ได้ลูกซองมา
ออกไปพักเลย
ใครได้ลูกซองมาฉลามบูไอ้ที่ชี้นี่คือน้ำตาไหลแล้วอะ
โอ้โหสะบัดไม่ตาย
ตรงเดียวแม่งกูตายไปห้า
มาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวไอ้ไอ้เครื่องนั้นมันตามสตีฟด้วยเหรอมันวางทับสตีฟแบบ
ตาย
ไม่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 ตาม
บางอาจยิ่งนัก
สามสิบเมตรแล้วนะไอ้เหี้ยมันอื่นไปไหนเนี่ย
รู้สึกได้ที่เราจับใส่ชุดสีแล้วบอกว่าเละ
โอ้ยแม่งโดนเลยนะ
ตะบัด
ไอ้เหี้ยปีกระสุนเหี้ยอะไรตอนเนี้ยเอาแล้ว
เงียบกูเลยตอนนี้เนี่ย
เอ้ย
เฮ้ยรอดเฉยใครมีที่มันไหมน่ะ
มีโค้ดเลย
ว้าว
ไม่ตายได้ไงวะ
ตังตกกันบ้างหรือยังครับ
ตกกูไล่เก็บอยู่เนี่ย
เต็งรอเลยเนาะมาแน่
มาแล้ว
ว้าว
เฮ้ยตายเหรอ
ควันตายชนสตีฟไม่ทันนี่
กูรอดได้ไงกูรอดได้ไง
ที่ไรเดอร์
ไม่รอดแล้ว
การเงินเป็นยังไงบ้าง
อัพ damage ไปรออันอันอันที่สองอะ
โอ้ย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 
ที่เป็นรูปปากกระบอกปืนนั่นน่ะนั่นน่ะ
เจ๊
ไม่มีเงิน
ว้าว
เงินไม่พออ่ะ
ชีวิตสุดท้าย
คนพอลุกเลยอยู่เสียงไม่ได้
โอ้ยเข้าประตูไม่ได้ติดลูกตาไอสัตว์ตากูเป็นก้าง
วาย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 
ได้เรจิก็กลัวผี
ตามันยืนตา
เออตากูเป็นก้างเข้าประตูไม่ได้แย่ว่ะ
ว้าว
เหี้ยขนาดป้อมปืนยิง
บูไม่อึดอึดเล่นจริงๆเวลามันโกรธขึ้นมานะ
เลือดเพิ่มมาอีกสองร้อยเปอร์เซ็นต์นะพี่
เออ คือกระฉลามขาวอยู่
ไม่มีใครเล่นกระสุนบีดเลยเหรอ
ถ้าเล่นทั้งกระสุน
มันเองเองไม่เข้าใจว่ามันหาเงินไม่ได้ปะ มันไม่มีทองที่เก็บมันมีไม่เยอะเออมันอยู่กระจายมากอยู่แบบ
อยู่กระจายไม่พอหามาโดนผมชนกระจาย
ไม่ชนมันก็ตกตรงสตีฟแหละก็เก็บกลับเข้าไปได้ไงพูดถึง แต่แบบแบบไม่มีเลยเว้ยไม่มีให้เก็บเลย
หา หาสีทองทองไม่เจอเลยสัก
จุดแรกไม่มีสีทองเลยเบิร์ดลองคิดว่าต้องออกไปนอกจุดอะถึงจะเจอพอมาจุดสองก็อยู่ข้างๆจุดแรกแหละเยอะก็ไม่มีอีก พวกกูก็ต้องเสี่ยงไปตายข้างนอกก็ไปเก็บเข้ามา
quest เสร็จแล้วกูแหลมมันเลยตามเมื่อกี้ ท้ายพี่เมย์ก็หนีไม่พ้นจาก
มาแล้ว
ทำไมมันต้องเริ่มด่านนี้ตลอดเลยวะไม่ชอบเลยวะเฮียด่านแม่ง มาแล้วเหรอ
ทำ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 
ได้ไง
มาโคตรเร็ว
จังหวะนี้แหละ
โดนแดก
โดนแน่นอน
เลือด เลือด
รังเสียมาหินจับ เดี๋ยวพี่
เฮีย
โอ้โหกูอยู่ผิดที่สัสๆไปแล้ว
อยากไปเก็บของจังเลย แต่กลัวโดนเซ็ตหยอ
ออกมาเลยเบิร์ดไม่ทำอะไรเบิร์ดหรอก อะเอ๋เด็กๆบ่าวมาแล้ว อ่าไม่ได้แพ้ว่าแล้ว
เต็มเลยไม่ทำอะไร
ว่าแล้ว
เอาพี่เมย์บอกว่าผมมาผมมาแล้วพี่
จัดไป ตั้งงี้ อย่าให้มันน่าเบื่อการหาอย่างเดียว
เนี่ยมัน
แบบมันกว้างอยู่นะมันไม่รู้จักไปที่อื่นบ้าง
จัดไปดิ
ไอ้ซีโร่ไหวทั่วเลยวะ
เฮ้ย เราต้องไหว้ทั่วๆดิท่านจริงป่ะ
อยู่นี่
เฮ้ยเราลุมแทงพี่เมย์เลย ลุมแทงพี่เมย์ลุมแทงพี่เมย์
มาเลยมาเลยน้องๆมา
ตั้งแต่กูดูไลฟ์มากูยังไม่เห็นซีโร่แม่งหยุดเลยเนี่ย
อ้าวโอมหลุดไปแล้ว
เอากูปิดไลฟ์ยูริก่อน เดี๋ยวโกง
อารุย
เนี่ยมันตายโดยสายเอ้ยไม่ใช่ไอ โอมใช่ไหมเมื่อกี้
เขาบอกว่าตาย
เดี๋ยวนะเขา
เน็ตมันเน่าๆไงไม่รู้พี่ก็เลยบอกเลยว่า
พี่
ไม่เห็นโปรไฟล์มันขึ้นพี่นึกว่าเป็นที่เน็ตพี่หรือว่าเป็นที่เน็ตมันอะไร
อ๋อมันขึ้นดาวน์โหลดเมื่อกี้ใช่ไหม
เออ
ยิ้มหายแล้วพี่เบิร์ดกูหาพี่เบิร์ดมาเจอแน่นอน
ต้องหาหาทำไม
ไอ้เหี้ยเอ้ยแม่งติดเสากระโดงเรืออ้า
อะไรมึงมันนี่ กูก็นึกว่ามึงจะเปลี่ยนที่กูก็บอกอยู่กูดูไลฟ์มึงอยู่เว้ยท่าน
อ้าวไอ้ชั่ว
ก็ก่อนก็ก็ก่อนตายปิดไลฟ์แล้ว แล้วแม่งนึกว่ามันจะเปลี่ยนที่แม่งก็ไม่เปลี่ยน
ไอ้เหี้ย
โคตรเดีย
ไอ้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 กูก็แบบโอ้
หมดเย็นนี่
มันอยู่ใกล้ๆกูไงมึง
เฮ้ยไม่ทันเหี้ย
ใกล้จริงด้วย
ชิบหาย
หาดีมาก
เดี๋ยวคนสุดท้ายแล้วเออ
ไม่พี่ผมไม่ได้แอบผมยืนอยู่บนเสากระโดงเรือรอสู้เลย
อ๋อ เหี้ยลืมไปฉลามไม่เห็นความเกินไอ้เหี้ยกูแม่งก็กะว่าใช้ มุมมืด
ชี้เหลือมึงคนเดียวนะไอ้เก้าล้าน
กูเคยทำแล้วมุมมืดเนี่ย แม่งโดนแดกเหมือนเดิมครับมุมมืด
ไอ้เก้าล้าน ไอ้เก้าล้านมันไม่น่าอยู่ในเรือหรอกไอ้เก้าล้านมันจะอยู่ทำตัวนิ่งเป็นกำแพงหินอยู่อะดูทรงละ
ได้เลย
ชัวร์เลยแล้วถ้าเป็นมันนะมันต้องเล่นอย่างนั้นแน่
ตักไหนเนี่ยตักตัก
ๆใจเฮ้ยทุกคนมองดูรอบตัวมันขำแปลว่ามันเห็น
ไม่ต้อง เจอกูหรอก
ระหว่างที่โอมหายตัวไปกูก็เสียบเลยดีกว่า
เฮ้ยเสียบเลยเออจังหวะนี้เลย
เฮ้ยพูดปุ๊บมาปั๊บเลย
เจ็ดแม่
หลุดเลย
เล่นอยู่ไฟตกเลย
ไป
กูไม่อยู่แถวนี้หรอกเชื่อกู
เหี้ย
เฮ้ย เมื่อกี้กูเห็นเลือดเลือดเลยวะไอ้เหี้ยล้อเล่นเห็นกันแล้วล่ะ หลอกให้ตายใจ เห็นแล้ว
สับอาวุธเลยมึงสับอาวุธรอเลย
กล่องเลย
เบิร์ดพี่ขอเปิดกล่องเลยนะ
อ่าได้พี่